สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเส้นไหมดีจังนะคะ วันนี้แอมจะมาสอนทำแมสให้กับน้องหมีเบื่อคนนี้นะคะ น้องหมีเบื่อที่แอมลงคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังขาดส่วนของแมสคล้องปิดปากให้น้องแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอเก็บโต๊ะก่อน ขณะนี้มีเวลาอีก 10 นาทีจะ4 ทุ่มนะคะ เพิ่งทำงานเสร็จก็เลยใช้โอกาสนี้ ที่ยังไม่ง่วงมากนักนะคะ ก็จะมาทำคลิปให้ จริงๆก็ตั้งใจจะทำให้นั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะว่างทำเมื่อไหร่ ก็เลยไม่ได้บอกไว้ว่าจะทำให้นะคะ แล้วก็ประจวบกับมีน้องถามเข้ามานะคะ ว่าให้ทำคลิปแมสให้น้องหมีด้วย ก็วันนี้ทำงานเสร็จเร็วนะคะ จะได้นอนเร็ว ก็เก็บโต๊ะแป๊บนึงระหว่างนี้นะคะ ทุกคนไปเตรียมโครเชต์ค่ะ โครเชต์อันเล็กๆ อันเล็กๆนะคะ วันนี้ทำแมสนะคะ ด้วยความที่มันชิ้นเล็ก มันจะใช้เป็นไหมปักนะคะ ใช้เป็นไหมปัก มาถักแมสกันน้องหมี ไหมปักที่พูดถึงนะคะ แอมจะใช้ไหมปักแบบนี้ งานที่เห็นแอมโพสต์นะคะ ในชุมชนก็ตามหรือว่า เรียกว่าอะไรนะ ในวิดีโอช็อตก็ตามนะคะ ที่เป็นตัวเล็กๆ ชิ้นเล็กๆ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าไม่ได้เล็กมากเกินไปเนี่ย จะใช้เป็นไหมปักตัวนี้แหละนะคะ จะใช้เป็นไหมปักเส้นเท่านี้นะคะ แต่ว่าแอมไม่ได้เลือกยี่ห้อใช้ เลือกสีมากกว่าว่าอยากได้สีนี้ยี่ห้อนี้มีก็ซื้อ สีนี้ยี่ห้อนี้มีก็ซื้อแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มี2รุ่นนี้ หรือตู้ที่มีเนี่ยเดาว่าถ้าคนที่ถักอยู่แล้วน่าจะมีไหม ซัมเมอร์ค่ะ ซัมเมอร์เบอร์16ประมาณนั้น ซัมเมอร์เบอร์16 ซัมเมอร์เบอร์20ก็ได้นะคะ ซัมเมอร์16หรือ20ก็ได้นะคะ แบบไหมวีนัสที่เอาไว้ถักอะไรอะ หูกระเป๋า หรือถักกระเป๋า หรืออะไรที่มันเป็นเส้นโพลีอะค่ะ เส้นเล็กๆแบบนั้นนะคะ กับโครเชต์ 1.6 มิล เบอร์หายหมดแล้วจะเป็นลักษณะหัวเล็กๆแบบนี้แหละ 1.6 มิลนะคะ กับไหมปักหรือไหมเส้นเล็กๆแบบนี้ นะคะ อันนี้เอามาให้ดูยี่ห้อเฉยๆนะคะ แต่ว่านี้ด้วยความที่ ใกล้ฮาโลวีนแล้วเนอะ เดี๋ยวแอมจะทำสีส้มแทน เพราะว่าถ้าทำสีขาวเราจะมองไม่เห็นตอนสอนทำนะคะ ในเรื่องของไหมปักนะคะ เวิร์นเวิร์แบบหนึ่ง มันก็ อ๋อ โอเค อันนี้คือยี่ห้อใหม่นะคะ ซึ่งไม่เคยซื้อ ครั้งเดียว ไม่รู้ว่าร้านอื่นขายเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยมันเป็นไหมตุรกี มันเป็นไหมปักของตุรกี ยี่ห้อมาดาม หรือมาดามเม่สักอย่าง ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่เรียกว่ามาดามแล้วกัน ไหมเป็นไหมตุรกีค่ะ อันเนี้ย85 บาท นะคะ อันนี้85 บาท ส่วนอันนี้เป็นของวีนัส นี่ อันนี้เป็นของวีนัส ถ้าจำไม่ผิด หรือแต่ละร้านนะคะ ก็น่าจะขายกันอยู่ที่ 35 ถึง 40 กว่าๆ ไม่เกิน 50 บาท อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะ ยี่ห้อวีนัส จริงๆมันของ DMC ก็มีค่ะ แต่ว่าก็สีก็แล้วแต่แอมจะเลือกสีมากกว่าอย่างที่บอก อยากใช้สีอะไรยี่ห้ออะไรมีก็วันนั้น โอเค เริ่มเลยนะ อย่างนี้เป็นแมสแบบนี้ การใช้งานของน้องก็คือแน่นอนน้องหูสูง หูน้องอยู่สูงนะคะ หูไม่ได้อยู่ข้างๆ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราจะไปเกี่ยวไม่ได้หรอก เราจะทำแค่นี้ แล้วก็ทำสายคล้องรัดหัวน้องทีหลังอีกทีหนึ่ง นี่ นะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะมีไหมไม่เท่ากับที่แอมมี มีเข็มไม่เท่ากับที่แอมมี เพราะฉะนั้นแอมจะไม่ขึ้น ตัวเลขให้นะคะ ไม่ขึ้นตัวเลขให้ว่าต้องถักกี่ห่วง แต่จะบอกวิธี ประเมินละกันประมาณการ ปรับกล้องมาใกล้ๆนิดหนึ่ง ตรงนี้นะคะอยากได้เท่าไหร่ทำเลย ตรงนี้ สายวัดไปไหน แอมจะทำให้ตัวแมสนะคะ ครอบมาถึงตรงนี้ นี่ตรงตาก็ได้อะ ตาตึ้งลงมาอย่างนี้ เราวัดเลยค่ะว่าเท่าไหร่ ตึ๊บ ถ้าวัดเป็นนิ้วก็จะประมาณสักนิ้วครึ่ง ถ้าวัดเป็นเซนก็จะประมาณสัก 4.5 หรือ 5 เซนก็ได้อะ 5 เซนละกัน จะทำกันที่ 5 เซนนะคะ ขึ้นโซ่ให้ยาว 5 เซนค่ะ เริ่มจากขึ้นโซ่เลยนะคะ จริงๆถ้าได้เส้นเล็กแบบนี้จะใช้เข็มที่เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ เตรียมหาไม่เจอ เดี๋ยวเห็นแวบๆ ก็คือถ้าใครใช้ไหมเบอร์ 20 นะคะ หรือซัมเมอร์เบอร์ 20 ให้ใช้ 1.6 ได้ แต่ถ้าใครใช้เล็กกว่านั้นนะคะ หรือว่ามือหลวมอยากได้งานเล็กๆกว่านั้นนะคะ ให้ลดลงมา ซึ่งอันนี้น่าจะ 1.2 หายแล้วเช่นกัน ตัวเลขไม่เหลือแล้ว นี่แต่หัวจิ๋วๆแบบนี้ คือถามว่าจะใช้ไหม เส้นเท่ากับที่ถักตัวน้องหมีได้ไหม เอาไม่โฟกัส อ่ะช่างแล้วกัน ตอบว่าได้นะคะ แต่ มันจะหนาๆ มันจะหนาๆไปนะคะ โซ่ให้ได้5เซนค่ะ แอมได้แล้วนะคะ 5 เซน ในที่นี้แอมถัก 24 ห่วงค่ะ 24 โซ่ ไหมมันเล็กมากเลย มันไม่ค่อยโฟกัสอะ พอได้ พอ 24 แล้วนะคะ จับไว้โซ่อีก1ค่ะ โซ่อีก1แบบนี้ แล้วจิ้มลงในโซ่ที่2จากเข็มนะคะ ถัก X ค่ะ 1 แถว พอได้1แถวแบบนี้นะคะ ให้โซ่1ครั้ง แล้วพลิกกลับ แล้วถัก X ไปนะคะ 5 ห่วง ถักไป 5x นะคะ โดยการจิ้มโซ่หลัง โอ้ยมองเห็นไหมเนาะ อย่างนี้ จิ้มไปที่โซ่หลังนะคะ ทำยังไง ได้ จิ้มไปที่โซ่เส้นหลังแบบนี้ เส้นเดียวแบบนี้นะคะ ตลอดชิ้นงานเลยนะคะ มันจะมองชัดเป็นพักๆนะคะ ถ้าใครมองไม่ชัดให้ฟังเสียง แล้วดูคร่าวๆตามนะคะ X ไป 5 ครั้งค่ะ อันนี้ครั้งที่ 3 4 5 พอได้ 5 แบบนี้นะคะ ให้ถัก F ค่ะ ถัก F ไป แต่เกี่ยวเส้นหลังเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็มนะคะ จิ้มลง เกี่ยวขึ้น แถวแรกๆจะจับยากหน่อย พันแล้วปลด 2 ปลด 2 ก็ถัก F แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนเหลือสุดท้ายอะค่ะ เหลือไว้ 5 ห่วงเพื่อที่จะถัก X งงไหม มีใครงงบ้าง ใครไม่งงทำต่อเลยนะคะ ก็คือถัก F ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม แล้วทีเนี้ยฝั่งเนี้ยเรานับเข้ามา 5 ค่ะ 1 2 3 4 5 เราเท่ากับว่าเราถัก F เนี่ยมาแค่นี้ ถัก F ไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอใกล้ๆจบนะคะ เราก็มานับค่ะ ให้เหลือ 5 ห่วง 2 3 4 5 5 พอดีเลย พอเหลือ 5 ปุ๊บ เราก็ถัก x อย่างเดียวค่ะ ก็ถักไป 5x นะคะ จนจบแถว 1 2 3 4 และ 5 แบบนี้เราจะได้ชิ้นงานแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่1ค่ะ พลิกกลับ ทีนี้เราก็ทำแบบนี้นะคะ 5x หน้า 5x หลังนะคะ ตรงกลางเป็น F นะคะ ตรงกลางเป็น F ถามว่าถักกี่แถวดี เดี๋ยวเราลองถักสัก 2-3 นะคะ ก็คืออันนี้นับ1นะคะ แล้วก็อีกแถวหนึ่งก่อน แล้วก็มาเทียบกับหน้าน้องดูว่าใหญ่พอหรือยังนะคะ อีกแถวหนึ่ง คะ ถัก x 5 หรือ 5x แล้วก็โซ่1นี้ แต่ถ้าจากดูนะคะ อีกสัก2แถวค่ะ ถักแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ อีก2แถวค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันที่แถวสุดท้าย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เรามาเทียบกับหน้าน้องหมีนะคะ ว่าพอดีหรือยัง ลองเทียบดู นี้ นี่เราจะทำธีมฮาโลวีนหรือทำธีมพศกันแน่นี่ นี่ถ้าห่มสีส้มด้วยเป็นพศเลยนะเนี่ย โอเค อ่ะ แอมพอใจแล้วนะคะ ก็คือมันกว้างพอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแถวสุดท้ายที่ต้องปิดนะคะ เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันยังเล็กไปเพิ่มอีก เพิ่มแถวอีกได้นะคะ ก็คือทำเหมือนกัน แล้วก็เพิ่มแถวออกมา แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันใหญ่ไปก็ถัก ก็ลดแถว ลดแถว ถ้าใครยังไม่ถักก็คือถักแค่3แถวพอ แต่ถ้าใครถักแล้วก็ถอยหลังค่ะ รื้อออก รื้อออกสักแถวนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไป แถวต่อไปนะคะ โซ่1ค่ะ แล้วก็พลิกกลับ จากเดิมมันอยู่อย่างนี้นะ พลิกกลับมา แล้วก็ถัก x 1แถวค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำสายแมสตรงข้างๆนี้นะคะ สายตรงนี้นะคะ ใครพอใจที่ตรงไหนก็ทำเท่านั้น แต่อย่าลืมนับไว้นะคะ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งก็จะต้องทำโซ่เท่ากัน ตรงนี้นะคะ ของแอมจะทำโซ่ไว้ที่ 15 ค่ะ ถักโซ่ 15 นะคะ แล้วก็มาจิ้มห่วงแรกของฝั่งนี้ แบบนี้นะคะ จิ้มคู่ไปเลยนะคะ เพราะฝั่งนี้มันมีเส้นเดียว มันตอนที่เราเริ่มเส้นโซ่เนาะ มันมีเส้นเดียว เพราะฉะนั้นเราจิ้มแล้วถัก C ค่ะ ควักขึ้นนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่ควักขึ้นนะคะ เราดึงผ่านอีกรอบหนึ่ง ชุบชุบแบบนี้ แล้วก็ถัก C แบบนี้นะคะ ไปจนตลอดแถวเลยค่ะ จิ้มหลักถัดไปเกี่ยวขึ้น แล้วเอาเส้นที่เกี่ยวขึ้นนะคะ ดึงผ่านนี้ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ถักหลวมๆมือได้เลย เพราะว่าถ้าเราดึงแน่นนะคะ ขอบตรงเนี้ยมันจะห่อ มันจะแน่นแล้วมันจะห่อกันมากเกินไป เอาแค่พอดีมือแล้วก็ขึ้นเป็นลายโซ่สวยๆแบบนี้ พอมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราก็ทำโซ่เหมือนตรงนี้ค่ะ โซ่ 15 ค่ะ 1 2 3 4 15 พอได้ 15 แล้วนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมก็คือมาจิ้มที่หลักแรกของฝั่งนี้ แล้วถัก C ชึบ แบบนี้ แล้วก็ถัก C นะคะ ไปตลอดเลย ตรงนี้นะคะจะจิ้มแบบเส้นเดียวก็ได้ แบบที่เราถักมาหรือจะจิ้ม2เส้นก็ได้นะคะ1เส้น2เส้นคืออะไรบางคนงง 1เส้นก็คือที่เราถักมาตลอดก็คือจิ้มเส้นหลังแบบนี้จะมี1เส้น แต่ถ้า2เส้นก็คือจิ้มใต้โซ่แบบนี้จะมี2เส้น เห็นไหม จิ้มอะไรก็ได้แต่ว่าจิ้มแบบไหนมาก็ให้จบไปแบบนั้นนะคะ ไม่สลับไปสลับมานะคะ จิ้มเส้นเดียวก็เส้นเดียวตลอด จิ้ม2เส้นก็2เส้นตลอด นี่ จนจบ ถึงตรงนี้นะคะ จบแค่ตรงนี้ก่อน แบบนี้ และแน่นอนค่ะ ด้วยความ ไม่ขยันของเรานะคะ เราก็ดึงมาค่ะ ประมาณนี้ว่าตรงนี้อยู่ตรงกลาง หรือเราถักมา 15 ใช่ไหมคะ 15 โซ่ ครึ่งหนึ่งก็เอาสัก7แล้วก็ถัก C ไปบนโซ่นะคะ อีก7ค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ตัดไหม 1 2 3 4 5 6 7 แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราทำโซ่ค่ะ โซ่ยาวๆเลย ไม่ต้องนับเลยค่ะ เพราะว่าเส้นนี้นะคะ เราจะเอาไปอ้อมตรงข้างหลังหัวน้องหมี ทำยาวๆไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาวัดทีเดียว ยาวประมาณนึงที่คิดว่าน่าจะ cover หัวน้องหมีได้แล้ว แล้วก็เอาน้องหมีมา แล้วก็ วางแมสลงไป ขออนุญาตค้ำ แบบนี้ ถ้าใครมีเข็มหมุดนะคะ หมุดไว้ก่อน เพื่อยึดไว้แบบนี้ แล้วก็อ้อมเส้นนี้มา ดึงตึงๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าดึงหย่อนเนี่ย เดี๋ยวตอนที่ โอ้ย เป๊ะอะไรขนาดนี้ ซื้อหวยไม่เป๊ะขนาดนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเย็บติดค่ะ ใช้วิธีถักติดดีกว่า เพราะเรา ไม่ขยัน ขยันคืออะไร ก็คือตรงนี้มันเป็นเส้นโซ่เดียวค่ะ โซ่เดียว เพราะนี้เวลาที่เราเย็บเก็บอะค่ะ มันจะไม่เรียบร้อย มันจะแบบ พอใช้หรือเราทำขายใช่ไหม เราส่งให้ลูกค้าไปเนี่ย กว่าจะไปถึงมือลูกค้า คือมันปลายมันหลุดออกมาแหละ อะไรแบบนี้ เราก็เลยหาวิธีแก้ไขโดยการ ไม่ตัด ถ้าไม่ตัดเราจะทำยังไงก็ทำแบบนี้ค่ะ จิ้มมาที่กลางนะคะ ช่วงระหว่างกลางของ สายคล้องตรงนี้ แล้วถัก C ค่ะ ชึบ แบบนี้ แล้วเราก็ถัก C นะคะ มาจนถึงตรงนี้ ทีนี้ก็จะมีคำถามว่า อ้าว แล้วแบบนี้หูมันจะไม่แบบไม่หนาข้างเดียวเหรอ เราแบบถักไปแค่ครึ่งเดียว ถูกต้องค่ะ มันหนาข้างเดียวค่ะ มันหนาแค่ครึ่งเดียวด้วย แต่มันก็จะแน่นหนากว่าเช่นกัน แล้วก็ เราไม่ได้ใช้งานจริงอะค่ะ เราไม่ได้แบบจะต้องเอาไปคล้องกับหู เรียกว่าอะไรอะ หูคนหรือหูเด็กหรืออะไรที่แบบใช้งานจริงๆ มันจะเจ็บหูไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะ เราไม่ได้ต้อง คำนึงตรงนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างขนาดมันไม่ได้ต่างกันมาก นี่ แล้วก็ตัด เลยชึบ การตัด ได้หรือตัดไหมที่ถักแล้วนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องประหยัดแบบตัดกุดแบบนี้นะคะ มันจะเย็บเก็บไม่ได้นะ เอาแบบ 10-15 เซนขึ้นไปเลยค่ะ ยาวมันตัดออกได้ แต่ถ้าสั้นมันต่อไม่ได้นะคะ แล้วก็เย็บเก็บปลายให้เรียบร้อยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ แมสน้องหมี ไม่ใช่แมสพอสอนะ แมสน้องหมี ธีมฮาโลวีนด้วย หรือจริงๆแล้วเราควรเปลี่ยนไปทำธีมพศไปเลย <laughs> ให้รู้แล้วรู้รอด ถ้าจะเหมือนขนาดนี้ ไม่เอาสิ เราต้องฮาโลวีนนะ คุยเรื่องไหมกันอีกทีนะคะ ถ้าใครไม่มีไหมเล็กๆแบบนี้ ใช้ไหมที่ถักตัวน้องหมีเลยก็ได้ แต่แนะนำให้ลดขนาดเข็ม แต่ถ้าแบบไม่มีจริงๆค่ะ มีแค่นี้ค่ะ เริ่มถักตัวแรกชิ้นงานแรกเลย มีแค่เข็ม1อัน1เบอร์กับไหม1เส้นเท่านั้น ก็ใช้ได้ค่ะ ไม่เป็นไร นะคะ ก็ใช้เทคนิคหรือวิธีเดียวกันก็คือขึ้นโซ่ นะคะ ขึ้นโซ่ให้เท่า กับ 5 เซนหรือว่าขนาดของหน้าน้องหมี นะคะ แล้วก็ถักกลับไปกลับมา แพทเทิร์นเดียวกัน อ๋อ ไม่เดียวกันสิ ถ้าเกิดว่าไหมเส้นใหญ่ๆใช่ไหมคะ จากที่ตรงนี้ถัก X เข้ามา 5 ครั้ง อาจจะลดเหลือแค่ 2 หรือ 3 นะคะ ดูตามความเหมาะสมอีกทีหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือที่แอมไม่ใช้เพราะว่ามันจะหนามากๆ ดูไม่ smooth กันนะคะ ทีนี้เราก็ใส่เลย วิธีใส่ก็คือใส่แบบนี้ แล้วคล้องไป แรกๆจะตึงหน่อย แต่ตึงก็จะดีกว่าหย่อนนะคะ ตึงก็จะดีกว่าหย่อนนะ เพราะถ้าหย่อนมันก็จะใส่ไม่อยู่ วิธีนี้หรือเทคนิคนี้หรือการคำนวณห่วงแบบนี้ก็ไปใช้กับตุ๊กตาตัวอื่นๆที่เรามีได้เลยนะคะ ใช้วิธีเดียวกัน นี่เราก็จะได้ แมสให้น้องหมีแล้ว อ่ะหมุนโชว์หน่อย ต้องหมุนยังไง ไม่มา ไม่ใช่ หมุนเองก็ได้อะ อย่างนี้ อ่ะ อีกคนนึง ชิ้นนี้จะเล็กกว่านิดนึง นี่เห็นไหมคะ ถ้าเราตัดและเย็บมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ เพราะฉะนั้นการที่ติดไปแบบนี้สวยกว่า นี่ เรามีแมสเหมือนกันแล้ว แล้วเจอกันในชิ้นงานต่อไปนะคะ ชิ้นงานต่อไปมาเร็วๆนี้แน่นอน กดติดตามไว้เลย ใครยังไม่ได้กด Subscribe กดไว้เลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ